นิทานเรื่องมณีสัจจา มีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ในเมืองเมืองหนึ่ง ขณะนั้นเกิดทุพพิกภัย ข้าวยากหมากแพง ฝนฟ้าแล้ง ชาวบ้านต้องขุดเผือกขุดมันมากินอยู่เสมอ ครอบครัวนี้มีลูกสองคน ผู้เป็นพี่เป็นผู้ชายชื่อว่ามณี ส่วนผู้เป็นน้องชื่อว่าสัจจา เป็นผู้หญิง ทั้งสองพี่น้องรักใคร่กันมาก มีอยู่วันหนึ่งพ่อกับแม่ออกไปหาเผือกกับมัน สั่งลูกชายว่าให้พาน้องไปเล่น รอจนกว่าพ่อกับแม่จะกลับมา ทั้งสองพี่น้องก็รออยู่เป็นเวลานาน พ่อกับแม่จึงกลับมา พร้อมด้วยเผือกกับมันเป็นจำนวนมาก มณีร้องบอกสัจจาว่า ไปกินเผือกกับมันกันเถอะ วันนี้พ่อกับแม่ได้มาเยอะเชียว แม่รีบบอกลูกว่า พาน้องไปเล่นก่อน รอมันต้มสุกเสียก่อนค่อยมา สองพี่น้องรอจนหิวและทนไม่ไหว มณีก็ได้ชวนน้องกลับบ้าน แต่ไม่พบพ่อแม่ เรียกหาก็ไม่ขานรับ ตามจนอ่อนใจ ในที่สุดก็มองไปบนขื่อบ้าน เห็นพ่อกับแม่นั่งกินเผือกกินมันอยู่ จึงร้องขอกินบ้าง แม่ก็เกี่ยงให้ไปขอพ่อ พ่อก็เกี่ยงให้ไปขอแม่ เกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมา จนเผือกกับมันหมดเกลี้ยง จึงลงมาจากขื่อ เอาเปลือกไปเททิ้ง มณีบอกกับน้องว่าพ่อกับแม่คงโกรธเรา ที่เราไปพบปูตัวหนึ่ง แล้วแบ่งกันกินแต่สองคนพี่น้อง พอเล่าให้พ่อกับแม่ฟัง พ่อกับแม่ก็โกรธ เพราะฉะนั้นเขาจึงไม่ให้เผือกกับมันเราทั้งสองคน คิดว่าพ่อและแม่คงไม่ต้องการเราแล้ว เราไปจากบ้านกันเถอะ น้องสัจจา ตกลง ไม่ว่ามณีจะไปที่ไหน น้องก็ขอตามไปทุกหนทุกแห่ง ทั้งสองพี่น้องพากันไปคุ้ยเขี่ยหาเปลือกมัน ที่ติดเนื้อพอกินได้บ้าง และได้พบมีดด้ามนาคเล่มหนึ่ง ซึ่งพ่อกับแม่ใช้ปลอกเปลือก แล้วติดอยู่กับเศษเปลือกที่เอาไปทิ้ง มณีเก็บมีดนั้นไว้ เพื่อใช้ป้องกันตัว แล้วออกเดินทางต่อไป ค่ำไหนก็นอนนั่น หลายวันหลายคืน จนไปพบไข่ใบใหญ่เข้า แต่ไม่รู้ว่าเป็นไข่อะไร ตั้งใจว่าจะเอามาย่างกิน เมื่อไข่สุก มณีขอกินก่อน แล้วสั่งว่าถ้าพี่เป็นอะไรไป ขอให้น้องเอามีดดาบนาคผูกคอพี่ไว้ ส่วนตัวน้องให้รีบออกไปจากที่นี่ พอกินไข่เสร็จ ร่างของมณีก็กลายเป็นงูนาคราช มีหงอน มีหูมีตาเหมือนพญานาค นางสัจจา ไม่รู้จะทำอย่างไร ได้แต่นั่งร้องไห้อยู่ มณีสั่งน้องว่า อย่าลืมเอามีดผูกคอพี่ไว้ แล้วไปเสีย ถ้าอยากให้พี่กลับเป็นมนุษย์ดังเดิม เจ้าอย่าได้พูดกับใครเป็นอันขาด แม้แต่ถ้าเจ้ามีสามีแล้ว ก็อย่าพูดกับเขา จนกว่าเวลาผ่านไปถึงสามปี มิฉะนั้นพี่จะไม่มีโอกาสเป็นมนุษย์อีกเลย สั่งแล้วพญานาคราชก็ร้องไห้ แล้วเลื้อยลงไปในมหาสมุทร เมื่อพี่ชายจากไป นางสัจจาก็ไม่รู้จะไปทางไหน ได้แต่ร้องไห้ จนขี้ตาท่วมตัวไปหมด กลายเป็นจอมปลวกคลุมร่างนางไว้ ต่อมา มีพระราชาองค์หนึ่ง ออกมาล่าสัตว์ต่อไก่ต่อนก ได้มาเห็นสิ่งที่คล้ายจอมปลวกนี้ มีน้ำซึมออกมา พระราชาแปลกใจมาก จึงให้เสนาอามาตย์ขุดดู เมื่อขุดไป ก็พบว่านางสัจจาอยู่ในนั้น ราชาก็ได้พานางสัจจาเข้าไปในเมือง ให้นางอาบน้ำอาบท่า กินข้าวกินปลา ขัดสีฉวีวรรณ นางเป็นอย่างดี ทำให้เห็นความงดงามของนางมากยิ่งขึ้น ในที่สุด พระราชาก็ได้แต่งงานกับนางสัจจา และได้ให้นางสัจจาเป็นมเหสี ด้วยความรักใคร่หนักหนา แต่นางก็ไม่ยอมพูด ถึงแม้จะมีพระราชโอรสองค์หนึ่ง นางก็ยังไม่ยอมพูดอีก พระราชาก็ได้ปรึกษากับเสนาอามาตย์หาวิธีที่จะทำให้นางพูดให้ได้ แล้วก็ตกลงปลงใจว่าจะทำอุบายไปต่อช้างในป่า แต่ไม่ได้ไปจริง แอบซุ่มดูพระมเหสีอยู่ เมื่อเวลาผ่านไปสามวัน อำมาตย์วิ่งกระหืดกระหอบ ร้องไห้ มาหานางสัจจา แล้วร้องไห้ทูลว่า พระนาง พระราชา ได้สิ้นพระชนม์แล้ว ถูกช้างเหยียบตาย นางสัจจาก็ไม่ยอมกล่าวอะไร ต่อมา โอรสของนางได้ร้องไห้ เมื่อนางกล่อมลูกนอน นางไม่รู้ว่าจะกล่อมอย่างไร จึงพูดออกมาว่า เขาลือว่าผัวตกช้างตาย ไม่เสียดายเท่าพี่ชายเป็นพญานาค พระราชาซึ่งแอบฟังอยู่นั้น จึงเข้าใจและปรากฏตัวออกมา นางรู้ว่าถูกจับได้ จึงยอมพูดแต่นั้นมา และพระราชาถามถึงสาเหตุที่นางไม่ยอมพูด เมื่อเขาเข้าใจตลอดเรื่องแล้ว ราชาจึงได้ให้หมองูที่มีวิชาแก่กล้า มาทำพิธีเรียกบรรดาพญานาคทั้งหลาย ขึ้นมาให้นางดูว่าตัวไหนเป็นพี่ชาย พอเรียกตัวไหนขึ้นมา นางก็ไม่เห็นมีดด้ามนาคที่ผูกคอไว้สักที ก็บอกว่าไม่ใช่ จนแทบจะหมดพญานาคในมหาสมุทรนั้น และได้ทำพิธีกันอยู่เป็นเวลาหลายวัน ในที่สุด มณีก็โผล่ขึ้นมา ร่างกายใหญ่โต มีรัศมีสีทอง มีมีดด้ามนาคอยู่ติดคออยู่ นางสัจจาจึงเข้าไปกอดพญานาคตนนั้น พระราชารีบจับนางไว้ แล้วให้หมองูใช้คาถาอาคม เชิญให้ขึ้นบนฝั่ง ต้องใช้ขวานถากเกล็ดออกจนหมด เพื่อใส่ยา ร่างพญานาคจึงกลายเป็นคน นางสัจจา ได้เข้าไปกอดพี่ชาย และร้องไห้ด้วยกัน พระราชาได้นำตัวพี่ชายของนางสัจจาเข้าไปอยู่ในวัง และแต่งตั้งให้เป็นมหาอุปราช จากนั้นทั้งสองพี่น้องก็ได้อยู่ด้วยกัน เป็นสุขตลอดมา ถ้าชอบนิทานเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องครูสาวพารู้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ